เป็นอีกหนึ่งรุ่นค่ะที่นัตตี้บอกได้เลยค่ะว่าขายดีนะคะในรุ่น Ranger สำหรับเจ้าคันนี้จะเป็นรุ่นสปอร์ตค่ะขยับขึ้นมาจากรุ่น XLS นะราคาค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ 994,000 บาทเท่านั้นค่ะต่างจากรุ่น XLS แค่ 95,000 บาทแต่ได้ฟังก์ชันมาแบบจุกๆเลยค่ะใครอยากรู้รายละเอียดนะคะไม่ว่าจะเป็นเรทดาวน์ผ่อนของแถมแคมเปญโปรโมชั่นหรือว่าสเปคของตัวรถแต่ละรุ่นที่แตกต่างกันยังไงบ้างนะทักหานัตตี้ได้เลยช่องทางการติดต่อของนัตตี้จะอยู่ทางด้านล่างนี้ค่ะโปรโมชั่นดีๆนัตตี้นำมาจัดให้อีกแล้วนะคะสำหรับลูกค้า M&N Ford คันนี้ฟรีชุดแต่งให้รอบคันและชุดแต่งได้อะไรบ้างมาดูกันค่ะรุ่นสปอร์ตนะคะจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.0 ลิตรแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 170 แรงม้าเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดค่ะทางด้านหน้าที่เห็นบึกบึนเลยหล่อๆเท่ๆแบบนี้ชุดแปลงหน้า RAPTOR ชุดแปลงหน้า RAPTOR จะเปลี่ยนกระจังหน้าที่มาพร้อมกับฟอนต์ฟอร์ดสีดำด้านดุดันแบบนี้เลยตะแกรงรังผึ้งมีมาให้ด้วยค่ะช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนจากหน้าห้องเครื่องได้ดีด้วยนะและยังมีไฟ LED ให้อีก 3 จุดค่ะสำหรับตัวนี้จะเป็นสีส้มออกเหลืองนะลูกค้าอยากได้สีอะไรบอกได้เลยจะมีสีนี้และสีขาวค่ะชุดแต่งแปลงหน้า RAPTOR อีกหนึ่งตัวค่ะคือกันชนหน้าจะแตกต่างชุดแต่งของ ชุดแต่ง Y และชุดแต่ง Victor นะคะเพราะว่าตัวชุดแต่งแปลงหน้า RAPTOR เนี่ยจะต้องถอดกันชนเดิมออกแล้วติดตั้งเป็นตัวชุดแต่งที่เราแปลงเข้าไปให้นะคะเอาไปทำสีให้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยชายตรงกลางรวมไปถึงชายแคร้งทางด้านใต้ค่ะคันนี้ลูกค้าให้ทำเป็นสีดำด้านเพื่อให้เข้ากันกับกระจังหน้าแล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะสีดำด้านพอตัดกับสีรถจะทำให้รถของลูกค้าดูดุดันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ อะคริลิกคำว่า Ranger ตัวนูนที่ฝากระโปรงติดตั้งให้ด้วยค่ะ รุ่นนี้ไฟหน้าเป็นไฟหน้า LED สีขาวมาพร้อมกับตัวไฟสีแคมค่ะ Daytime Running Light ที่เป็น LED สีขาวมาให้ด้วยเลยและนัตตี้ยังใส่เป็นข้อไฟหน้าสีดำด้านให้อีกด้วยเรามาดูทางด้านข้างกันค่ะ คิ้วล้อที่เป็นชุดแต่งแปลงหน้า RAPTOR ค่ะคิ้วล้อมาตัวงานเป็นแบบนี้เลยขนาดกำลังพอดีกำลังสวยนะอยู่ที่ประมาณ 3-4 นิ้วค่ะ คันนี้ช่วงล่างทางด้านหน้าและทางด้านท้ายจัดทรงยกสูงให้ 1 นิ้วใครอยากได้แบบไหนบอกนัตตี้ได้เลยจะไม่ยกหรือจะยก 2 บอกได้เลยค่ะนัตตี้จัดให้ได้หมดเลยเปลี่ยนล้อแม็กเป็นแบบออฟโรดให้เลยค่ะล้อเป็นขอบ 20 สีดำเงานะคะคลิปด้วยสีเงินสวยๆแบบนี้เลยนะรัดเข้ากันกับยาง all terrain ค่ะ275 55 R20 ลูกค้าหลายๆท่านถามนัตตี้ว่าล้อแม็ก เลือกได้ไหมเราไม่เอาแบบในรีวิวได้ไหมได้ค่ะนัตตี้จะส่งไลน์ให้ลูกค้าเลือกมีไลน์ให้เลือกเยอะมากชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นเลยนะ ยาง all terrain วิ่งได้ทุกสภาพถนนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือทางลุยและข้อดีของยาง AT ค่ะ เวลาวิ่งทางเรียบเสียงเขาจะไม่ดังเท่ากับตัวยาง MT ยาง mud terrain ที่เป็นดอกยางใหญ่ ๆ ค่ะ สติกเกอร์ลายสาดโคลนติดตั้งให้ด้วยนะ ลูกค้าเลือกลายได้เลยนัตตี้มีลายให้เลือกอุ้ยเป็นร้อยเลยค่ะ ชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นเลยและนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่อยากได้สติกเกอร์ลายที่ไม่เหมือนใคร อยากออกแบบเองหรือว่าให้ทางนัตตี้ออกแบบให้บอกได้เลยนะคะ กระจกมองข้างจะเป็นนะคะ สีเทากาไฟแบบนี้เลยสำหรับรุ่นสปอร์ตมีไฟเลี้ยวขนาดใหญ่ที่เห็นเด่นชัดมาพร้อมกับระบบปรับและพับไฟฟ้าให้ด้วยค่ะสำหรับรุ่นนี้ ฟิล์มกรองแสงเซรามิกติดตั้งให้ด้วยคันนี้ลูกค้าให้ติดตั้งเป็น 60% รอบคันลูกค้าเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้นะคะ 40 60 80 ค่ะ ฟิล์มกรองแสงเซรามิกนะคะ ข้อดีของเขาค่ะ เวลาที่ลูกค้าขับรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืน ข้อดีของเขาคือจะใสเคลียร์สบายตามากๆเลย อันนี้เราอยู่ทางด้านในของตัวรถแล้วนะ สมมุติว่าเรากำลังขับรถอยู่เนี่ยค่ะ ใสเคลียร์สบายตาเลย ฟิล์มกรองแสงเซรามิก คิ้วกันสาดติดตั้งให้ด้วยค่ะ เป็นของศูนย์แท้นะคะ เบ้ารองมือเปิด ครอบฝาถังน้ำมัน ข้อดีก็ช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนนั่นเองค่ะ roll bar เหล็กทางด้านบนแบบแขนยาวของ Outlander แบบนี้เลยเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ค่ะที่ลูกค้า Ford เลือกนะ ก็จะมีหลักๆเลยเป็น Hamer แล้วก็ Outlander ค่ะ แล้วก็มีแบบมีทรงให้เลือกได้หลายแบบเลย บันไดทางด้านข้างมีมาให้ด้วยค่ะ ช่วยให้ลูกค้าขึ้นจัดเก็บสัมภาระจากทางด้านข้างของตัวรถได้อย่างสะดวกสบายเลย ไฟท้าย LED มีมาให้อยู่แล้วค่ะสำหรับรุ่นสปอร์ตนะ และนัตตี้ยังติดตั้งเป็นครอบไฟท้ายสีดำด้านให้ด้วยค่ะครอบฝาปิดกระบะท้ายฟอร์ดแบบเว้าโลโก้ค่ะ ตัวงานมาเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะ มีกล้องมองหลังหรือกล้องถอยหลังให้ด้วยค่ะ Iconic Ranger นะคะ ตัวนูนที่ฝาท้ายก็มีให้ด้วยสำหรับรุ่นสปอร์ตฝาท้ายเขาจะเป็นแบบผ่อนแรงมาให้นะคะ อันนี้นัตตี้จะไม่ได้เปิดให้ดูนะเพราะว่าของทางด้านท้ายค่อนข้างเยอะค่ะ กันชนท้ายค่ะมีมาให้ด้วยเลย รุ่นสปอร์ตนะโช้คเขาจะเป็นโช้ค monotube มาให้แล้วค่ะ เป็นโช้คตัวเดียวกันกับรุ่น Wildtrak เลยนะ ลูกค้าถามว่าทั้งรุ่นสปอร์ตกับรุ่น Wildtrak เปลี่ยนล้อแล้วต้องเปลี่ยนโช้คไหมนัตตี้แนะนำว่าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเลยโช้คเข้ามาให้ดีอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูทางด้านในกัน มาพร้อมกับปุ่ม push start มาให้ด้วยเลยนะคะสำหรับรุ่นสปอร์ตพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ หน้าปัดแสดงผลจะเป็นแบบดิจิตอลมาให้ด้วยเลย แสดงผลการใช้งานตัวรถของเราทั้งหมด หน้าจอโซนกลางขนาด 10 นิ้ว เชื่อมต่อได้ทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สาย แถมยังปรับแยกแอร์อิสระซ้ายขวาจากหน้าจอได้ด้วยนะคะ หน้าจอจะเป็นหน้าจอสัมผัสนะ ทางด้านล่างถัดมาจะมีแท่นชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายให้ด้วยค่ะ กระจกตัดแสงอัตโนมัติค่ะ และเบาะหนังค่ะ ตัวนี้ไม่ได้ทำให้เหมือนรุ่น XLS นะ เบาะหนังรุ่นสปอร์ตมีมาให้จากโรงงานเลยค่ะ สปอร์ตสมชื่อเลยด้วยสีของเขานะ สีดำเดินได้ด้วยสีเทาค่ะ ตัวงานมาดีมากหนังแท้มาจากโรงงานเลยค่ะ ติดตั้งมากับตัวรถให้เลย ถ้าถามนัตตี้ว่ารุ่นนี้คุ้มไหม เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยค่ะสำหรับรุ่นสปอร์ตนะที่คุ้มนะคะในเรื่องของราคาสเปค และแคมเปญโปรโมชั่นที่ฟรีชุดแต่งให้รอบคันของนัตตี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำรีวิวต่อๆไปให้กับนัตตี้ด้วยนะคะ ซื้อรถจองรถออนไลน์กับนัตตี้ปลอดภัย 100%แน่นอนเงื่อนไขและรายละเอียด ชัดเจนก่อนทำการจองค่ะ ชุดแต่งดีนะคะ และคุณภาพยังดีด้วยต้องนัตตี้ M&N Ford นะคะ ยินดีดูแลลูกค้าไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนจังหวัดไหนมีบริการเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปหาถึงที่ และนัตตี้ขับรถไปส่งให้กับลูกค้าถึงหน้าบ้านค่ะ การันตีได้เลยค่ะนัตตี้เป็นเซลล์ฟอร์ดมาแล้ว 10 ปีค่ะ เงื่อนไขรายละเอียดอย่างที่นัตตี้บอกเลย ชัดเจนก่อนจองแน่นอนนะคะ คุยกันไว้ยังไง วันรับรถลูกค้าได้แบบนั้นแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ